สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูกับข้าวแบบง่ายๆอร่อยๆทานกันนะคะ วันนี้เป็นต้มจับฉ่ายใส่ไก่ รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยลงตัวสุดๆ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของผักค่ะ วันนี้มี มีคะน้า กวางตุ้งดอก กะหล่ำปี แล้วก็หัวไชเท้านะคะ ขั้นตอนแรกเราจะนำคะน้ามาหั่นส่วนที่แก่ออก หั่นเสร็จแล้วก็หั่นเป็นท่อน ทำชิ้นที่ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกวางตุ้งดอกค่ะ หั่นส่วนที่แก่ทิ้งนะคะ จากนั้นก็หั่นเป็นท่อน ต่อไปก็จะเป็นกะหล่ำปีค่ะ หั่นชิ้นที่ไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ วันนี้ใช้ ครึ่งหัวค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหัวไชเท้าเลยนะคะ สำหรับหัวไชเท้านี่จะขาดไม่ได้นะคะ เพราะจะทำให้น้ำซุปของเราหวานอร่อยค่ะ หัวไชเท้าก็ นำมาตัดหัวตัดท้าย ปอกเปลือกออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ พอเราปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำหัวไชเท้ามาหั่นเป็นชิ้นที่ไม่เล็กจนเกินไป ไม่ใหญ่จนเกินไป พอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำผักทุกอย่างไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยกระเทียมตำลงไป จากนั้นเราก็ผัดให้กระเทียมของเรามีกลิ่นหอมนะคะ พอกระเทียมของเรามีกลิ่นหอมดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ไก่ลงไป สำหรับวันนี้ใช้เป็นปีกไก่บนจำนวนห้าร้อยกรัม เพื่อนๆจะใช้เป็นส่วนไหนก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะผัดไก่ในน้ำมันเพื่อให้ไก่ของเรามีความสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปก็จะใส่เห็ดหอมลงไป สำหรับเห็ดหอมแห้งนะคะ เราต้องนำไปแช่น้ำให้นิ่ม ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย พอล้างสะอาดดีแล้ว เราก็นำมาผัดรวมกันกับไก่ เพื่อให้เห็ดหอมของเรามีกลิ่นหอมค่ะ พอเราผัดไก่ได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทยอยใส่ผักลงไป แล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้ผักของเรายุบตัวลงนะคะ ผักรอบแรกที่เราผัดก็ยุบตัวลงประมาณนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ผักล็อตที่สองลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าผักของเราจะยุบตัวลงค่ะ ค่ะ พอเราผัดมาเรื่อยๆค่ะ ผักของเราก็ยุบตัวลงแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการปรุงรสค่ะ ก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว สี่ช้อนแกง น้ำมันหอย สี่ช้อนแกง ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา เกลือป่น ครึ่งช้อนชา แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหวานนิดหน่อยค่ะ ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเติมน้ำสะอาดลงไป หนึ่งจุดหก ลิตรค่ะ จากนั้นก็ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆ ด้วยไฟอ่อนประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ สำหรับต้มจับฉ่ายไก่ของเราก็ตุ๋นครบเวลา สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ผักก็เปื่อยได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว จากนั้นเราก็จะชิมรสชาติตามที่ตัวเองชอบนะคะ พอรสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ปิดแก๊สยกออกตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีการทำต้มจับฉ่ายไก่ เมนูง่ายๆอร่อยๆและที่สำคัญคือดีต่อสุขภาพนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ รับรองเลยว่าสูตรนี้เด็ดอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ